นี่จะเป็นพลังงานที่คุณกำลังจะดึงดูดเข้ามานะคะสำหรับในช่วง 1-3 เดือนนี้ค่ะ ตัวตนของคุณกำลังจะดึงดูดพลังงานใดกันเข้ามา จะเป็นข่าวดีทางด้านการเงิน การงาน ความรัก หัวใจ หรือจะเป็นเป้าหมายอะไรบางอย่างที่คุณคาดหวังไว้ จะมีโอกาสประสบความสำเร็จหรือไม่ วันนี้แม่หมอจะมาทำ Pick a Deck กันนะคะ ให้คุณลูกดวงสามารถเลือกกองหน้าไพ่ที่คุณมองว่าคุณรู้สึกชื่นชอบ และคุณรู้สึกดีได้เลยค่ะ นี่คือพลังงานของไพ่กองที่ 1 และนี่คือ Energy พลังงานของไพ่กองที่ 2 ให้คุณลูกดวงลองเลือกกองหน้าไพ่ที่คุณมองว่าดึงดูดคุณมากที่สุด จากนั้นเราไปทำสมาธิและฟังคำทำนายกันค่ะ สิ่งใดกันที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ พลังงานใดกันที่กำลังจะมาถึง ขอสิ่งเหล่านั้นจงปรากฏในการพยากรณ์ค่ะ สิ่งใดที่คุณลูกดวงจะต้องรู้ขอให้ได้รู้นะคะ สิ่งใดที่คุณจะต้องเห็นขอให้ได้เห็น ขอให้คำทำนายนี้แม่นยำเปรียบเสมือนคุณลูกดวงหยิบไพ่เอง ทุกประการเทอญ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับพลังงานไพ่กองที่ 1 ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าท่านที่เลือกไพ่กองที่ 1 ตัวตนของคุณกำลังจะดึงดูดนะคะ เรื่องราวใดกันเข้ามาในช่วง 1-3 เดือนนี้ค่ะ ใบแรกนะคะ Four of Wands คุณกำลังจะดึงดูดพลังงานของความมั่นคงเข้ามานะคะ อาจจะเป็นความรู้สึกนะคะที่มั่นคงทางด้านการงานนะ ความรู้สึกที่มั่นคงทางด้านครอบครัว การที่เราอาจจะเป็นการที่เราสร้างความมั่นคงทางด้านรู้สึกจิตใจก็ได้นะคะนะดังนั้นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะก็คือความมั่นคงนั่นเองที่กำลังจะเข้ามาทักทายหัวใจของคุณนะประมาณสำหรับในช่วง 1-3 เดือนนี้ค่ะ เรามาดูกันนะคะ พลังงานนี้จะเข้ามาทำอะไรกับชีวิตของคุณนะสำหรับในเรื่องราวของความมั่นคงตรงนี้นะคะคุณกำลังจะมีข่าวดีหรือมีความโชคดีในเรื่องอะไรบ้างค่ะ ได้ energy นะพลังงานของไพ่8ดาบ ได้พลังงานของไพ่5ถ้วย นะคะและได้ energy พลังงานของ Knight of Cups นะแม่หมอรู้สึกว่าคุณจะมีการปล่อยวาง เกี่ยวกับอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณอาจจะเคยเกิดความรู้สึกอึดอัดเสียใจผิดหวัง รู้สึกเครียดหรือรู้สึกไม่สบายใจนะ มองว่าคุณจะมีทางออกนะคะออกจาก ปัญหาอะไรบางอย่างที่รุมเร้ากดดันนะคะนะอะไรบางอย่างที่มันผูกรัดพันธนาการคุณเอาไว้ หรือบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณเสียใจนะนั้นจึงมองว่านะคะคนที่เลือกไพ่กองที่1ในอดีตคุณอาจจะมีภาระหนี้สินมีความหนักใจมากมาย มีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันถาโถมอยู่ในหัวใจของคุณนะ สุดท้ายแล้วคุณจะเจอสิ่งที่ถูกใจ คุณจะเจออะไรบางอย่างที่อาจจะเข้ามาปลดล็อกนะทำให้ตัวตนของคุณนั้นอาจจะรู้สึกถึงความเบาใจ มีความสุขมากขึ้น หลังจากนี้เป็นต้นไปค่ะ มาดูกันนะคะ Six of Swords นะคะ และได้ Energy ของ Queen of Swords นะเป็นการบ่งบอกว่าตัวตนของคุณนะคะ ภายในช่วง 6 วันจนถึงไม่เกิน 6 สัปดาห์จากนี้ไป ตัวตนของคุณจะมีการ move on หรือ movement ออกจากเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันสร้างความหงุดหงิดและวุ่นวายใจให้กับคุณนะตัวของคุณเป็นนักสู้นะคะ ตัวของคุณอาจจะเป็นคนที่ต้องเป็นผู้นำในครอบครัว คุณอาจจะเป็นแม่ที่ดีของลูกๆ คุณอาจจะเป็นพ่อที่ดีของลูกๆ หรือคุณอาจจะเป็นเสาหลักของครอบครัว หรือจริงๆแล้วคุณอาจจะใช้ชีวิตเพื่อตัวเองและเรารู้อะค่ะว่าตัวของเรานั้นต้องการอะไรหรือเราชอบอะไร ดังนั้นสิ่งที่คุณกำลังจะเจอกับพลังงานใน 1-3 เดือนข้างหน้านี้คือ เราจะมีการเอาตัวเองออกจากจุดอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกอึดอัด เสียใจ ไม่สบายใจ และมีความทุกข์นั่นเองค่ะ คุณจะปลดล็อกตัวเองออกจากสิ่งที่มันทำให้คุณรู้สึกอึดอัด ชีวิตไม่ก้าวหน้าชีวิตไม่ได้เกิดความพลังงานของความมั่นคงนะคะแล้วเรามาดูกันนะคะไพ่Gentle Universe Tarot อยากบอกอะไรสำหรับในเรื่องนี้นะ Three of Wands นะคะ จากนี้ไปชีวิตของคุณจะมีแนวโน้มในเรื่องราวของความก้าวหน้าอะไรบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นนะ บางคนอาจจะมี plan สำหรับการเตรียมตัวสู่การเรียนต่อ บางคนเป็นการ วาง plan สำหรับเรื่องของงานความก้าวหน้าการขยับขยายธุรกิจนะ หรืออาจจะเป็นการที่คุณก้าวเดินไปตามเส้นทางที่คุณอาจจะรอคอยอยู่นะคะ และได้ energy ของ10ไม้เท้า แม่หมอรู้สึกว่าคนที่เลือกไพ่กองที่1คุณเป็นคนที่ คุณแบกความหวังของครอบครัว คุณแบกความภาคภูมิใจ คุณแบกภาระหน้าที่ คุณอาจจะเป็นคนที่เป็นเจ้าคนนายคน เป็นคนที่อาจจะมีลูกน้อง หรือเป็นคนที่คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณแบกความหวัง ความรักนะคะ คุณแบกความฝัน หรือตัวตนของคุณมีอะไรบางอย่างที่คุณอยากจะทำและตัวตนของคุณน่ะจะตั้งใจทำสิ่งเหล่านี้ให้ได้นะแม่หมอจึงมองว่านะคะ ตัวตนของคุณจะได้ค้นพบเกี่ยวกับเรื่องราวของความมั่นคงทางด้านการเงินอำนาจนะคะ หรืออาจจะเป็นความมั่นคงทางด้านจิตใจที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณใน 1-3 เดือนนี้ จะเป็นตัวของคุณนั่นแหละค่ะ ที่ทำให้ตัวตนของคุณนั้นมีการก้าวเดินต่อไปในเส้นทางที่คุณได้วางแผนเอาไว้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันตัวของคุณก็จะไม่ปล่อยความฝันนั้นไป คุณจะพยายามทำให้ความฝันของคุณประสบความสำเร็จ คุณเป็นคนที่กอดเก็บทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเอามาไว้ที่ตัวเอง หรือแบกรับภาระอันมากมาย ก็ขอให้คุณลูกดวงนะคะจริงอยู่ว่าเราอาจจะจริงจังเกี่ยวกับงานที่เราทำหรือสิ่งที่เราคาดหวัง แต่อย่าลืมมองหาความสุขให้ตัวเองด้วยนะ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้เป็นของคุณนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่1พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานดีๆไปได้เลยค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่เลือก Energy พลังงานของไพ่กองที่2ค่ะ เรามาดูกันนะคะพลังงานของไพ่กองที่2นี้กำลังจะดึงดูด สิ่งใดเข้ามาหาคุณ คุณกำลังจะเจอเรื่องอะไรค่ะ Page of Cups นะคะคุณอาจจะเจออะไรบางอย่างที่ถูกใจนะการมาถึงของใครบางคนซึ่งอาจจะเด็กกว่าคุณหรืออาจจะเป็นคนที่น่ารักอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่อาจจะเข้ามาเขย่าหัวใจของคุณนะคนโสดอาจจะได้เวลาแล้วที่คุณอาจจะเจอกับรักใหม่ๆหรืออาจจะเจอกับไอ้เต้าที่เข้ามาเยียวยาหัวใจของคุณทำให้คุณได้ตกอยู่ในบรรยากาศของความรักความรู้สึกที่โรแมนติกนะหรือว่าอาจจะเป็นใครบางคนที่มีความรักอยู่แล้วมีคนรักอยู่แล้วคุณกำลังจะดึงดูดพลังงานของความสุขทางด้านจิตใจ ความถูกใจอะไรบางอย่างที่กำลังจะเข้ามาค่ะ ว้าว ดีจังเลยเนาะ ใครโสดอยู่แล้วเจอไพ่กองนี้ บอกเลยว่าคุณจะมีเรื่องดีๆ เกี่ยวกับเรื่องราวของหัวใจเข้ามาเยียวยาความรู้สึกนะ อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าหรืออ่อนเยาว์กว่าคุณเล็กน้อยก็ได้ หรือถ้าตัวตนของคุณเนี่ยอาจจะมีแฟนหรือมีคนรักแล้ว คุณกำลังจะดึงดูดพลังงานของความโรแมนติกความหวาน อะไรบางอย่างเข้ามานะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่า Page of Cups นี้นะไพ่ใบนี้กำลังจะดึงดูดอะไรมาสู่คุณนะคะ อุ๊ยเขาออกมาเรื่องเดียวกันเลยนะ อ่ะได้พลังงานของ Page of Cups นะคะ Ten of the Pentacles และ 1 ไม้เท้า ใครที่ความรักความสัมพันธ์ไม่จริงจังนะ หรือใครก็ตามที่ความรักความสัมพันธ์อาจจะอยู่ในช่วงของการที่แค่ปิ๊งปิ๊งหรือถูกใจอะ่ะแม่หมอมองเลยบอกว่าอยากจะบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีการก่อร่างสร้างตัวในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่ดีเกิดขึ้นนะคะมองว่าตัวตนของคุณกำลังจะดึงดูดพลังงานของความรักที่ดี energy ของความสุขนะความประทับใจความโรแมนติก และสิ่งที่ถูกใจกำลังจะเข้ามาค่ะ คุณลูกดวงอาจจะเจอกันมาถึงของใครบางคน ซึ่งอาจจะเป็นพลังงานใหม่ๆ เป็น energy ใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามา คุณมีเกณฑ์จะได้เจองานที่ถูกใจหรืองานที่มันนำมาซึ่งการเงินซึ่งมีความสุขนะคะ หรือบางท่านอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว ไม่ได้เพียงอยู่พร้อมหน้ากันเท่านั้น แต่จะมีข่าวดีทางด้านการเงินและความมั่นคงเกิดขึ้นด้วย คนโสดจะได้เจอกับการมาถึงของใครบางคน ซึ่งอาจจะเป็น energy เห็นไหมคะไพ่มันตรงกันเลย อาจจะเป็นพลังงานที่เด็กกว่าคุณ หรือคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่มีความหน้าเด็กก็ได้นะคะ ที่อาจจะเข้ามานะ หรือถ้าคุณรอการง้อรอการติดต่อจากใครบางคนอยู่ บอกเลยว่าเดี๋ยวมันจะมีการง้อมีการติดต่อมีการพูดคุยหรือมีการแสดงออกถึงความรู้สึกอะไรบางอย่างที่จะเกิดขึ้นนะคะ ใครที่อาจจะอยู่ในสถานการณ์ความรักไม่ชัดเจน จะมีการเริ่มต้นได้เจอกับความสัมพันธ์ใหม่ๆ คนใหม่ๆ หรือความรักที่ไม่ชัดเจนนั้นอาจจะมีแนวโน้มที่คุณจะได้ตกลงปรงใจหรือพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของความสัมพันธ์มากขึ้นค่ะ อะไรใหม่ๆที่ถูกใจกำลังจะเข้ามาแล้วนะคะ และได้ energy พลังงานของ Nine of the Pentacles นะคะ และอีกหนึ่งใบนะ Two of the Pentacles สำหรับสิ่งที่อยากจะเตือนนิดนึงนะคะ การเงินเนี่ยนะคะ มันอาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องหมุนเงินนิดนึงนะแม่หมอรู้สึกว่าในช่วงนี้จริงๆอ่ะคนที่มาเจอไพ่กองนี้ ถ้าคุณเป็นคนที่โสดมานานอ่ะ คุณจะมีกับใครบางคนที่เข้ามาวนเวียนในชีวิต และจะมีใครบางคนมาขายขนมจีบคุณอย่างแน่นอน หรือบางครั้งที่คนรักของคุณกับคุณน่ะอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันต่างฝ่ายต่างงานยุ่งเดียวมันจะมีการมาวนเวียนได้พูดคุย หรือสื่อสารพลังงานอะไรบางอย่างซึ่งกันและกันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะดังนั้นจึงมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่2คุณจะได้อยู่ในบรรยากาศของความรัก ความสุขความโรแมนติกค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่สถานการณ์ใดก็ตาม คนโสดเจอคนถูกใจเข้ามาอย่างแน่นอน และสำหรับคนที่มีคู่แล้วมันจะมีบรรยากาศดีๆเกิดขึ้น บางคนอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่เหมาะสำหรับการปั๊มลูกนะคะ การอยู่กับบุตรธิดาการอยู่กับคน ที่คุณรักนะคะ ต่อมานะคุณได้ไพ่ The Strength นะคะ และได้ Energy นะอีกหนึ่งใบนะคะ ก็คือได้ไพ่ The Fool นะคะนั้นจึงจะบอกว่าตัวตนของคุณกำลังจะดึงดูดพลังงานของความสุขกายสบายใจเข้ามาค่ะ ในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ตัวตนของคุณจะมี power มีความสุขเป็นพิเศษนะคะ คนรักจะยอมอยู่ในเงื้อมือของเรา หรืออยู่ในโอวาทของเรา และเป็นช่วงที่คุณลูกดวงอาจจะได้ใช้ความสามารถหรือความเก่งของคุณให้เป็นประโยชน์ด้วยค่ะ จงเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ คุณกำลังจะดึงดูดพลังงานของสิ่งดีๆ โอกาสดีๆเข้ามานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในช่วงนี้ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องราวของการใช้จ่ายด้วยนะ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้และ energy นี้เป็นของคุณนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 2 สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานดีๆได้เลยค่ะ หรือสำหรับใครอยากเจาะลึกใน 1-3 เดือนนี้ตัวตนของคุณกำลังจะดูเป็นยังไง จะมีข่าวดีอะไรเข้ามาบ้าง ก็สอบถามรายละเอียดตามหน้าจอเข้ามาได้นะคะ ขอให้โชค